ครับ ก็ผ่านพ้นไปแล้ว นะสำหรับ น้องชาย
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องพลพล Channel นะครับวันนี้เรามาดู
นะครับที่ มีความสามารถ
เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับอีกเจ้าหนึ่งนะเป็นของประสงค์พาวเวอร์นะครับ
นะครับมีความสามารถ ในเรื่องการประชาสัมพันธ์
ราอยู่ราชบุรีนะครับหรือกำนันยุ่งนะครับผม
ในเรื่องการประชาสัมพันธ์นี่ นี่หกวันกันแล้วเนาะพวกเรานี่ใช่ไหมครับ
เจ้าภาพท่านใดนะครับต้องการจะติดต่อหรืองานสมโภช
น้องก็น้องที่แปดวันแล้วนะ
นะครับ ไปทุกงานนะครับ
มาก่อนตั้งแต่สิบสี่สิบห้า
ติดต่อได้ที่ ศูนย์เก้าเก้านะครับหกสองห้า
นะครับ
ห้าห้า ห้าสี่นะครับผม ติดต่อสอบถามก็ได้นะครับราคาเป็นกันเองนะครับผม อันนี้มานะครับ นี่ครับผู้ใหญ่เปียนะครับผม อันนี้ก็เป็นเกียงไกรไลฟ์สดนะครับ มาเต็มเลยนะครับ วันนี้ นี่ใช้โดยระบบฟิล์มนะครับผมเป็นเตาถ่าน รุ่นเตาถ่านนะครับ วันนี้นานแล้ว เดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะหาดูยากแล้วนะครับ นี่ วันนี้มาในชุดเบสหกสิบนะครับ ฮอนสิบหก นะครับแหลมสิบสองนะครับที่วัดท่ากระบือของเรานะครับผม วัดหลวงพ่อรุ่งนะครับ มานี้มาเต็มเลย ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ช่วงพักเบรก เดี๋ยวจะมีทีก็สามทุ่มนะครับไปเจอกัน นี่เรามาเจอใครนะครับนี่ องค์ชายสเตชันอ่าครับผม วันนี้ก็มานะครับมาเจอกัน
Brand of terror out to incite global nuclear war. Hear me?
นี่เสนอฉายนะครับเป็นระบบฟิล์มนะครับ มีวา วาเทคนะครับ แปดพัน ทั้งห้าแล้วก็ ห้าพัน นะครับ
อ่า
กันลายสิบตัวอยู่นะครับนี่เครื่องปั่นไฟนะครับ เล่นทั้งควันท่วมเลยนะครับ
ประชาสัมพันธ์
นี่แค่หกสิบนะครับ ยังควันท่วมขนาดนี้นะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับว่า ถึงจะควันไม่มากแต่ก็
ตอนนี้หยุดเลยนะครับการทดสอบเสียงไม่มีแล้วนะขอความกรุณาด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของพุทธศาสนิกชนพี่น้องประชาชนนั้น
พอได้อยู่ นะครับ นี่นะครับ
จะได้ทำบุญสักการะนะครับนะขอพรจากหลวงพ่อรุ่งเพราะฉะนั้นทดสอบเสียงเราจบแล้วนะครับนะจบแล้ว ขอความกรุณาด้วยนะครับทำความเข้าใจกัน
power ของนั้นเป็นของ วาเทค นะครับ แปดพัน อาร์ เอ็ม เอส กับ
ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับพี่น้องที่ได้นำรถยนต์มาเนี่ย
ห้าพัน อาร์ เอ็มเอส แต่ห้าพันอาร์นะครับ นี่ขออภัยอ่านผิด
นะครับเวลาจะเข้าจอดรางก็ดีนะครับหรือว่า
นะครับ ประสงค์ power นะครับหรือกำนันยุ่งนะครับ
จะเจอสามแยก หรือจะตรงไปนะกรุณาเปิดไฟให้เรียบร้อยนะครับเวลาเข้าสามเข้าลานจอดรถอีกอย่างหนึ่งนะเพราะว่า
ระบบ ดอกนะครับ เป็นลำโพงเอสเอ
คณะกรรมการหรือเจ้าหน้าที่
นะครับ วาเทค Nexon นะครับ
นะครับจราจรจะได้รู้ นะว่าท่านจะเข้าหรือท่านจะออกนะครับหรือท่านจะตรงไป นะเปิดไฟแล้วก็ฟังนะครับเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์
นี่เป็นระบบ
ไม่ว่าจะเป็นลานจอดรถเก้าไร่ลานฟรีไม่ต้องเสียสตางค์นะครับ
เตาถ่าน นะครับ ชุดหกสิบ
ก็
นะครับยามเย็นนะครับ
โดยคุณ พี่สมโภชผู้สุวรรณนะครับ
เดี๋ยวก็จะมีอีกทีช่วงสามทุ่มนะครับ
ก็ประชาสัมพันธ์อยู่ทางด้านลานเก้าไร่
มาเปิดกันใหม่
ส่วนสารวัตรกำนันอาทิตย์เขียวงามดี
สามทุ่มหรือสองทุ่มนี่แหละผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ
นะครับนะสารวัตรอาทิตย์เขียวงามดีนี่ก็
บางทีก็ขออภัย วันนี้ก็เดี๋ยวทางพัชรพล Channel นะครับ
ดูแลนะครับทางด้าน สามแยกนะครับตรงต้นกระเบื้องหรือว่า
ก็จะขอลาฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ทางเข้าวัดนะครับก็จะได้ประชาสัมพันธ์นะท่านขับรถท่านกรุณาเปิดกระจกแย้มกระจกสักนิดหนึ่ง
ถ้าท่านใด ชอบก็กดไลค์ ถูกใจให้ด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจจากทางช่องนะครับ
นะครับเวลาจะเข้าจะออกจะเลี้ยว
จะได้มี
กรุณาเปิดไฟนะครับนะเปิดไฟ ส่งสัญญาณนะครับส่งสัญญาณบ่งบอกว่า
แรงกายแรงใจให้ทำงานกันต่อไปนะครับ จะเสนอคลิปดีๆนะครับ
จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือว่าจะตรงไปหรือจะเข้าลานจอดรถ
ให้ท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ
นะครับนะเจ้าหน้าที่จราจรจะได้
ได้ชมกันต่อไปนะครับ
สะดวกนะครับในการ
ก็ก่อนอื่นขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
บอกกับท่าน ขอความกรุณาด้วยนะครับ